สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีชวดค่ะและนี่คือดวงประจำเดือน มกราคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะอืม ข้ามปีแล้วค่ะนะเราควรจะหาอะไรที่เป็นสิริมงคล ใส่ตัวเองใส่ชีวิตเราเองใส่จิตใจเราเองนะคะยกตัวอย่างเช่นการทำบุญการให้ทานการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือเอ่อคนที่อ่อนแอกว่า นะคะ นะ อาจารย์จะพยายามพูดทุกคลิปจะไม่ลืม เพราะว่าคนเราเพราะว่าอาจารย์มีหลายคลิปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคือคนไม่เข้ามาดูทุกคลิปหรอกดูเฉพาะของตัวเองก็พอใช่ไหมคะนะ <laughs> อ่ะเกริ่นนานเกริ่นนานอย่าลืมนะคะทำความดีเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะอืม เดือนนี้งานที่คุณทำอยู่ โอเคดีคุณทำมานานละ คุณทำจนเก่งละคุณทำจนชำนาญบางคนทำเป็นกิจการที่สืบต่อกันมานะคะเดือนนี้บอกเลยว่ายุ่งเหนื่อยหนักเลยค่ะ เหนื่อย <laughs> ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ หงุดหงิด ไว้แลไม่ไว้แลไอ้เดินหนีดีไหมอะไรอย่างนี้ ทำเถอะค่ะ เพื่อความมั่นคงของครอบครัวเพื่อความมั่นคงในหน้าที่การงาน อึดถึกทนและสู้เข้าไว้ นะคะใช้สติปัญญาใช้สิ่งที่ที่คุณมีอยู่นั้น เข้าลงเข้าไปในงานให้หมดแล้วทุกสิ่งและทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีเอง อืม เชื่อมั่นในตัวเองอย่าลังเลใจ ไม่มั่นใจหาข้อมูลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ search หาเลยอืม Open Data ค่ะยุคนี้สมัยนี้ อืมข้อมูลเปิดเผยทั้งหมด นะคะ อืม อาจารย์ให้คุณผ่านนะดูหนักหน่อยดูยุ่งเหยิงดูไม่ไหวแลไม่ไหวแลเบื่อหน่ายจะออกแลไม่ออกแล ห้ามออกทำต่อ เพราะที่นี่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณงานที่คุณทำอยู่นี้นะจะสร้างความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นให้กับชีวิตคุณได้ค่ะ นะคะ จะให้คุณผ่านนะคะ คุณเป็นมืออาชีพซะอย่างหน้า พ่อค้าแม่ขายก็มีลูกค้าประจำเพื่อนร่วมงานก็ดีดีช่วยคุณนะคะเดือนนี้ผ่านแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินค่ะ นี่นี่นี่ เดือนนี้อู้ฟู่มากอู้ฟู่มาก นะคะอิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์ค่ะ อืม มาจากงานที่ทำค่ะ ไม่มีโชคลาภลาภลอยอะไรไม่มีเลยนะคะ เดือนนี้นะ ฝีไม้ลายมือล้วนๆ ถึงจะเหนื่อยหน่อย ถึงจะหงุดหงิดหน่อย ถึงจะท้อแท้ไปหน่อย แต่ได้ตังค์เยอะ ตรงนี้แหละโอเคเลยนะคะ สรุปการเงินก็ผ่านค่ะ อืม แต่อย่าลืมเก็บนะคะ อย่าลืมเก็บนะ แบ่งเก็บนะ อย่าลืม อืม ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะ เดือนนี้คุณไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดยกเว้นคุณอ้วน คุณกินกินนั่งนั่งนอนนอนพุงคุณจะห้อยย้อยนะคะ แค่นี้เองในเดือนนี้ และที่สำคัญที่สุดอย่าดูโทรศัพท์หรือแล็ปท็อปเป็นเวลานาน คุณจะปวดลูกตาคุณในตาคุณจะล้านะคะ อืม ต่อไปเรื่องความรักค่ะ คนโสดในเดือนนี้ล่ะ อืม ถ้าหากว่าเราอยากจะมีคู่อยากจะมีแฟนละ อืม อืม อาจารย์อยากให้คุณ อ่า ปรับปรุงตัวเอง อะไรบางอย่าง นิสัยใจคอบุคลิกท่าทาง ถ้าคุณไม่รู้ ก็ไปถามครอบครัวถามพ่อแม่ ไปถามเพื่อน นะคะ เอ ไม่กล้าไม่มั่นใจ ถามมันเดี๋ยวมันจะตอบกลับเรายังไงล่ะ เนี่ยอายมันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปถามลูกหลานเด็กๆดู อ่า และเด็กๆเขาก็จะมีคำตอบให้กับเรา คนที่อายุน้อยกว่า นะคะ อ่า เด็กประถม เด็กวัยรุ่นเลย ถ้าคุณมีลูกหลานอยู่ที่บ้านนะ ลองถามดูนะ ว่าเราควร เรามีนิสัยไม่ดียังไง ต้องปรับปรุงบุคลิกภาพยังไง ทำไมหนุ่มไม่มอง ทำไมสาวไม่มอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย หรือไม่ไปเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่น ไปเป็นจิตอาสา เข้าวัดโควา ฟังเทศน์ฟังธรรม นะคะ ปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้นะคะ เรื่องพวกนี้นะ อืม การที่เราให้ทาน การที่เราปรับ ปรับตัวเองไปอยู่กับอีกสังคมหนึ่งอะค่ะ เราจะได้มุมมอง มุมมองชีวิตอีกแบบหนึ่ง เราจะได้เห็นโลกกระทัดอีกแบบหนึ่ง และเราก็จะมาปรับ ปรับตัวเองได้นะคะ คนโสดนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ คนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ แฟนของคุณกำลัง อ่า กำลังมอง มองอนาคตข้างหน้าแล้วค่ะ ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ตามลำดับขั้น นะ ถือเป็นเรื่องดีนะคะ แต่คุณอย่าขี้บ่น อย่าขี้บ่น เพราะในลักษณะการวาง วางแผนของแฟนคุณนั้นน่ะ คุณก็จะมองเห็นแต่อุปสรรคขวากน้ำต่างๆ ปัญหาต่างๆเข้ามา คุณก็จะบ่นนั่นบ่นนี่ตลอด อืม และที่สำคัญที่สุด อย่าเอาเรื่อง อ่า ที่แฟนของคุณทำผิดพลาด เอามาพูดซ้ำ เพราะมันจะทำให้ความรักจืดจางลงไปเรื่อยๆ ต้องให้กำลังใจกันค่ะ คนรักกันนะ คนเป็นแฟนกัน ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ลืมมันไปเถิด เรื่องราวต่างๆที่ไม่ดี นะคะ <laughs> เออ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนโสด คนโสดถ้าหาก คุณเจอนะ คุณพบเจอแฟนได้คุยละ ได้คุยละคนนี้ นะ จะแชทออนไลน์ จะโอมงโอมิอะไรก็แล้วแต่ อย่าพูดเรื่องแฟนเก่าให้กับแฟนใหม่ฟัง ลืมมันทิ้งไปซะ ณ ปัจจุบันนี้คุณมีแค่สองคนเท่านั้น ไม่มีคนที่สาม นะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ เรื่องความรักนะคะ นะ สรุปตามหน้าไพ่นี้ อาจารย์อยากให้คุณ ทนหน่อยเดือนนี้ ความเบื่อหน่ายต่างๆที่เข้ามา ขอให้คุณอดทน ปรับตัว ปรับอารมณ์ ปรับจิต ปรับใจ นะคะ แล้วก็ทำงานตรงนี้ออกมาให้ดีที่สุด ใช้ออนไลน์เข้าช่วยก็ได้ ใช้โทรศัพท์เข้าช่วย เว็บไซต์เว็บไซต์อะไรต่างๆเข้าช่วย หาความรู้ สิ่งที่เราไม่รู้อ่ะ มันหงุดหงิดนะ บางทีมันตอบไม่ได้ เดือนนี้คุณค่อนข้างหงุดหงิดมากๆเลย แต่แต่โชคดีที่ว่าคุณมี The Empress ค่ะ ไพ่ราชินี ผู้ที่มีความมั่งคั่ง ความมั่งคั่ง มีทั้งสติปัญญา มีทั้งความอุดมสมบูรณ์ มาประกบตัวคุณเอาไว้ นี่เป็นลูกนะคะ นี่เป็นแม่นะคะ อืม คอยช่วยคุณอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงออกมาให้เห็นว่าคุณเป็นมืออาชีพมากพอ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญมากพอ นะคะ ถ้าคุณแสดงอย่างนี้ออกมาได้อะ เรื่องอื่นก็จบ คนอื่นก็จบ เพื่อนร่วมงานก็ดีอะค่ะ นะคะ ไม่ ไม่มีอะไรที่มันไม่ดีเลย อยู่ที่ว่าตัวคุณมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกใจคุณเท่านั้นเอง นะ อารมณ์สองขั้ว อืม ลังเลใจนะ หาข้อมูลไม่ได้ หาข้อมูลไม่ได้ เรียกมาถาม เรียกมาคุยเลย ยังจะดีกว่าซะอีกนะคะ <laughs> คุยกันดีๆแบบคนเรามันเนาะมืออาชีพในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวนั้นก็ อืม อย่างที่บอกไป เด็กๆช่วยได้ อืม นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ คนเกิดปีชวดนะ มันเป็นดวงประจำเดือนเองนะคะ ไม่ใช่ประจำปี เพราะฉะนั้นแล้วก็ พ้นเดือนนี้ไปมันก็ดีขึ้นเอง เรื่องร้ายๆไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด นะคะ และแน่นอนค่ะ เรื่องดีๆ มันก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดเช่นกัน นะคะ ธรรมดามนุษย์โลกทั่วไป ที่ต้องใช้ชีวิตเป็นวงกลม วัฏจักรนั่นเองนะคะ นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ